สุขภาพกาย มาก่อน สุขภาพกายเรามาก่อน สุขภาพจิตตามมาไหม สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีไหมดี ทีนี้มาดูในเรื่องของตัวบุคคลเอง นะผลทุกอย่างจะมาอยู่ตรงนี้ พฤติกรรม ผลต่างๆของสุขภาพกายและสุขภาพจิตมันอยู่ผลอยู่ตรงพฤติกรรมนี่เองนะ ดูนะ ทีนี้พฤติกรรมคือสิ่งที่ได้รับ ที่เป็นผลนะ ถ้าพฤติกรรมในการกินไม่ดีจะเป็นยังไง พฤติกรรมในการกินไม่ดี กินไม่ถูกหลักโภชนาการสุขภาพจะเป็นไง ไม่แข็งแรงพฤติกรรมไม่ดีผลมันอยู่ตรงพฤติกรรมนี่ ถ้า สุขภาพกายไม่ดี สุขภาพจิตก็ไม่ดีผลมาอยู่พฤติกรรมเนี่ย ถ้าทุกข์ใจหรือเครียดหนักๆสุขภาพจิตไม่ดี ร่างกายทรุดโทรม ผลอยู่พฤติกรรมเนี่ย เข้าใจไหม นะผลอยู่ที่พฤติกรรม ทีนี้มาดูสุขภาพกายคืออาการป่วยของกาย อาการตามระบบต่างๆ ใช่ไหม ระบบต่างๆมีกี่ระบบ ไม่รู้อีกแล้ว ระบบต่างๆแล้วระบบอ่ะ เช่นไหลเวียนเนี่ยระบบไหม กินอาหารระบบทางเดินไหม ทางเดินอาหาร ถ่ายออกมาระบบขับถ่ายไหม แล้วมีกี่ระบบอ่ะ มีประมาณ9ระบบ ระบบไหลเวียนระบบหัวใจระบบ ประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบขับถ่ายที่ว่าไปเนี่ยประมาณ9 ทีนี้มาดูสุขภาพกาย คืออาการป่วยทางกาย ที่มีอาการป่วยทางกาย การป่วยสุขภาพกายนะเติมตรงนี้ให้หน่อยเติมใน หนังสือตัวดำเนี่ยสุขภาพกายที่ไม่ดีอ่ะหรือมีอาการป่วยทางกาย ก็คืออาการไม่ดีของ ระบบต่างๆ ใช่ไหม นะบางทีบางคนหน้ามืดเป็นลม บางคนหมดสติไม่รู้ตัวบางคนชักไม่รู้ตัว ไม่ใช่ชักขี้เกียจชักมันอะไรงั้นหรอก ปวดหัวปวดท้องเป็นของธรรมดาใช่ไหม นี่คือทางกายแล้วก็สุขภาพจิต ที่ไม่ดีการแสดงออกความรู้สึกนึกคิด บางคนนั่งเฉยๆล่ะครูว่าไม่มันต้องคิดอะไรบ้างอ่ะ นั่งตาลอยเมอนะหยุดนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะพวกนั่งข้างหลังอ่ะ บางคนนั่งตาสลึมสลือฝันไปแล้วคิดแล้ว ฝัน ยังไงบอกเลขให้ด้วยนะ2 ตัว อารมณ์ต่างๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด สุขภาพจิตที่ไม่ดีนั้นทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆไม่ดีเช่นความเครียดเกิดจากสาเหตุอะไรจบไปแล้ว วิธีแก้แก้อย่างไร นะ มาดูตรงนี้ก็แล้วกันความสมดุลของร่างกายสุขภาพจิตกายเขาบอกว่าทำอะไรที่จะมีสุขอนามัยที่ดีต้องทำเป็นไหม ทำเป็นมา กินกินเป็นไหม เป็น นอนนอนเป็นมา เป็นใครๆก็นอนง่ายไม่ยากหรอก นะกินน่ะโอ้โหกล้วยกล้วย นะ อยู่ยังไงให้มันอยู่เป็นน่ะ อยู่อย่างดีมีความสุข ทีนี้มาดูความสมดุลดีกว่า สรุปได้ว่าความสมดุลของกายและจิตนั้น อยู่บนฐานของ กายและจิต บางคนแยกบางคนไปนั่งสมาธิมีใครนั่งสมาธิบ้างเนี่ย มีใครไปนั่งสมาธิบ้าง ยุบหนอพองหนอ เกิดหนอตายหนอย่างหนอ เดินหนอนั่งหนอกินหนอนอนหนอ หนอ แต่เราเคยทำปฏิบัติธรรมไหมเคยปฏิบัติธรรมเปล่า เคยทำจิตใจให้มันดีนะสุขภาพเราจะได้ดีไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากนะบางคน เข้าวัดถือศีล ไปเป็น เขาเรียก พุทธมกะอะไรนะพุทธ มันติดปากอยู่ พุทธมามกะ ทีนี้เขาบอกว่า กินเป็น กินแบบไหน โอ้เรื่องง่ายๆ ขอโทษนะกินขี้ นอนหรืออะไรของกล้วยๆทั้งนั้นแหละนะ อายุ อยู่อย่างเป็นที่จะมีอายุยืนยาวต้องอยู่เป็น สังคมเป็น บางคนสังคมมากมาย ประเจิญประเจออยู่ตลอดนะสังคมโน่นไปโน่นไปนี่การสังคมดีก็ดีนะ มีประโยชน์ แต่บางคน สังคมจัดประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์ไหมไม่เกิด นะแล้วก็ สมาธิเป็น นะสุขภาพกายจิตดีไหมสุขภาพจิตดีไหมดี จิตแจ่มใส ทีนี้เราประเมินดิ ประเมินตนเองได้ เดี๋ยวจะให้ประเมินตามตารางเมื่อกี้นี่แหละ นะเดี๋ยวให้ประเมินตามตารางเมื่อกี้แล้วนะ ว่าประเมิน ตัวตนเองได้ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร จิตเราสงบ ใจเราสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ทีนี้อารมณ์ที่ทำให้เกิด อารมณ์ที่ทำให้เกิด สุขภาพจิตไม่ดี เป็นยังไง อารมณ์ที่เกิดความเครียดอ่ะ มีอารมณ์อะไรบ้าง โกรธโกรธเต็มที่เลยเนี่ย เครียดไหม เครียด โมโหเนี่ยโกรธเหมือนกัน อารมณ์อะไรอีก อารมณ์เศร้าซึมซึมเศร้าโอ้ อารมณ์อะไรอีกเบื่อหน่าย อารมณ์อิจฉา ทำดีไม่ได้ก็ทำร้ายไปเลย นะอารมณ์ต่างๆก็ทำให้เกิดเครียดได้นะ ประเมินตนเองนะประเมินจากบุคลากร ทางการแพทย์ เรื่องของความเครียดเรื่องของสุขภาพจิตเราประเมินตนเองได้ไหม ได้ รู้ตัวเองมา ว่าเป็นคนยังไง รู้คนอื่นไหมรู้เพื่อนไหม ว่าเป็นคนยังไง ครูมองครูที่ปรึกษานะเขาก็มองรู้ว่านักเรียนห้องนี้ ใครที่น่ารักที่สุด ใครที่ มีสุขภาพกายแข็งแรง ใครที่มีสุขภาพจิตที่ดี ใครที่ มีความงามทางเรือนร่าง คือเชฟดี สวดทรงดีบุคลิกดี บุคลิกดี นะ เราประเมินกันได้แต่เขาบอกว่าโบราณว่าน้ำลึก อย่างได้แต่น้ำใจ อย่างถึงไหม น้ำลึกอย่างถึงนะน้ำใจอย่างถึงไหม ไม่ถึงถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของจิตนะเราก็อย่างถึง หมอดูนี่แม่นไหม พอหมอดูแม่นไหม ฟันธง แม่นไหม แม่นแม่นนะตัวเราแม่นเองตัวเราแม่นเองเราดูเลยนะ